สวัสดีครับผมต่ายอำนาจแจ้งสว่างนักเวชศาสตร์การกีฬาครับ
สวัสดีค่ะ เจนการณภารัตน์เก่งกาจพยาบาลวิชาชีพค่ะ ช่วงนี้เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 ที่เริ่มดีขึ้น เหล่าคนรักสุขภาพเริ่มหันกลับมาออกกำลังกายกันมากขึ้น หลังจากที่เราออกกำลังกายที่บ้านกันเป็นเวลานาน ถึงเวลาแล้วค่ะพี่ต่ายที่เราจะต้องไปออกกำลังกายที่ยิม ฟิตเนส หรือกลับไปวิ่งที่สวนสาธารณะได้ตามปกติแล้วค่ะ
ถูกต้องนะครับน้องเจวันนี้เราสองคนก็จะมาแนะนำสถานที่ออกกำลังกายใกล้ๆโรงพยาบาลวิชัยเวชนะครับจะมีที่ไหนกันบ้าง
ไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลย ที่แรกเลยก็คือสวนพุทธมณฑลนะครับเปิดให้บริการตั้งแต่ 5 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาครับ
สถานที่ต่อไปคือถนนอักษะพุทธมณฑลสาย 4 ระยะเวลาที่คนจะมาวิ่งหรือปั่นจักรยานคือช่วงเวลาประมาณ 5 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาค่ะ
สถานที่ที่ 3 ก็คือสนามกีฬาเทิดพระเกียรติเทศบาลเมืองกระทุ่มแบนครับ สถานที่ที่ 4 นะครับก็คือสวนสุขภาพ 72 พรรษาร9เทศบาลเมืองกระทุ่มแบนนะครับเปิดตั้งแต่ 4 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาครับ
สถานที่ต่อไปสวนสุขภาพสวนธรรมรัตน์วัดนางสาว เปิดตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาค่ะ
สถานที่ต่อมานะครับก็คือบ้านผู้หวานนั่นเองโรงเรียนยอเซอุปถัมภ์นะครับเปิดตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะครับ
และสถานที่ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะพี่ต่าย
ที่ไหนล่ะครับน้องเจน
บริเวณที่วิ่งหน้าอาคารประกันสังคมโรงพยาบาล Vichaivej อ้อมน้อย เปิดบริการตั้งแต่ 5 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาค่ะ สามารถมาวิ่งได้ทั้งเช้าและก็เย็นเลยนะคะพี่ต่าย
เยี่ยมไปเลยครับ
สถานที่สุดท้ายแล้วนะคะ อุทยานสุขภาพโรงเรียนนายร้อยตำรวจ เปิดให้บริการตั้งแต่ 5 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาค่ะ
สุดท้ายนะครับน้องเจนก็คือการออกกำลังกายนอกสถานที่นะก็คือเราจะแนะนำให้มีการเว้นระยะห่างกันนิดนึงก็คือประมาณ
อือหือ
1-2 เมตร
อือหือ
แล้วก็หมั่นล้างมือนะครับสุดท้ายเราจะไม่นำมือมาสัมผัสที่หน้าโดยตรงนั่นเอง
ถูกต้องเลยค่ะพี่ต่าย และนอกจากการออกกำลังกายแล้วนะคะ การตรวจสุขภาพก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ดีเลยแหละค่ะ
อันนี้พี่ว่าน่าสนใจครับ
ค่ะ เพราะว่าการตรวจสุขภาพประจำปีนั้น จะทำให้เราสามารถคัดกรองโรคเบื้องต้นได้ และเราจะสามารถดูแลตัวเองได้อย่างถูกวิธีเลยแหละค่ะพี่ต่าย
เยี่ยมมากเลย
ฝากติดตามข่าวสารและสาระดีๆ ทางเพจ Facebook Vichaivej กันด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับทางช่อง YouTube โรงพยาบาล Vichaivej อินเตอร์เนชั่นแนลอ้อมน้อยทางด้านล่างนี้เลย
ด้านนี้เลยค่ะ